ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ແມ່ນວັນສຸກເນາະ ພາອ່າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເລາະຕະຫຼາດນັດຂາມເຖົ້າເນາະ ກ່ອນຊິຮອດມື້ຫໍ່ເຂົ້າເນາະ ທຸກຄົນກໍຕ້ອງໄດ້ມາຂາຍເຄື່ອງເນາະ ແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະໝ່ອງໄດ້ພາກັນມາຂາຍເຄື່ອງ ເພື່ອກຽມຫໍ່ເຂົ້າອ່າປະດັບດິນໃນມື້ອື່ນເນາະ ພາພາຜູ້ຊົມໄປເລາະຕະຫຼາດເລີຍ ອ້າວ ແລ້ວຮອບສອງນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ ຍັງຢູ່ນ້ອຍ <laughs> ໄດ້ຂາຍຊິເບິດເລີຍເນາະ <laughs> ຄົນກຳລັງມາຫຼາຍຢູ່ເດ້ບັດນີ້ບໍ່
เอาไม่ใช่ปลาพูนดีป่ะ
<laughs> ໂອ້ ຄອຍງາມ
งามมาดิ
ອືມ
มีเลยนะนี่ห้าพัน
ຄອຍງາມ ໄດ້ຍັງໄດ້ຊ່ອຍເຕັມກະຕາແລ້ວ
ลงหาพัน
ອືມ ງາມ
ก็มา
ຄົນກຳລັງເລີ່ມມາຫຼາຍຫຼາຍ
มันดิบหรือมันสุกอันนี้
ມັນສວຍງາມຢູ່ກ່ອນ ໂອ້ ເຕັມກະຕາແລ້ວທາງໜ້າເມືອແລ້ວ
มืดเลยเอ้ยเฮามาแต่เช้าพูนมากล้วยเฮามันงามมากล้วยก็มืด
ຂາຍດີເນາະ ເບິດໄວ
โดยโดยโดยขอบใจอ้ายอุดหนุน
ขนมยังบ่มีก้อนสองพันใช่ไหม
ເອີ
อันสาวโมกจ้ะ
ໂອ້ ຄົນຄົນມາຫຼາຍແລ້ວ ເອີ
เออของข่อยนี่แหละนั่งอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โหคนหลายเลยไอ้อัด โอ้ได้ยืนใส่บัดนี้ โอ้คนหลายเลยบัดนี้ พากันขายหยัง
ห่อแล้วว่าเจ้าก็ดีโว้ย
มาเนี่ยแม่
มีคนนั้นนี่นะกู
แออัดแออัดคนหลาย
คนหลายมันบอก
เออ
ถ่ายคลิป
โอ้ได้จังไหนล่ะ อืมคู่แฝดบ่นี่ฮะ
กูได้ตัวนั้น
อ๋อเป็นตะแพงลูกเห็นบ่ลูกเห็นบ่เด้คู่แฝดโอ้แฝด คู่แฝด นี่เนาะแฝดสอง เออไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยบ่ไหวเขาตีกันเป็นผ่านตา
เบิ่งรถไปลูก
ได้อยู่ก็ได้ชนะมาแต่เข้าไง
คนกำลังเริ่มมา คนกำลังเริ่มมาขายหลาย
แม่ได้ยังไง
เฮ้ยหอทางใหญ่ ทางใหญ่ระวังรถเด้อ โอเคแล้วว่าหมากอันนี้นะ ฟาง ฟาง ผักเริ่มสิเบิดเลยเนาะขายดีเลย
มาเด้อมาเด้อมาซื้อคอยป้าคอยเด้อ
มันมาเก่งสุกไว้เลยว่ะเนาะสุกเลย
แห้งก็ทำได้เด้อแห้งเด้อ สามพันห้าสิบแม่ตัวนี้ตัวนี้หาสิบพัน
เนาะคนกำลังหลายขายดีขนาดมะกล้วยขายดีขนาดหมองนี่รีบคิวซื้อ
ก็
จะขายยังอ่ะ
ได้ได้ได้ เอายังบัดนี้ โอ้ไรโชด
<laughs> บ่ว่าได้ไลฟ์สดดอก
เออ ถ้ากระยางมา เด้อมีกะทิเด้อพี่น้องบ้านโนนเด้อ กล้วยมะพร้าวมะคูยา
โอ้ท่านน่ะเพิ่นขายดีขนาด
วู้บวกกะทิเด้อจ้ามีกะทิเด้อจ้า
นะแม่ค้าตะหวาน
มีกะทิแซ่บๆเด้อ
ขนมมุกก็มีเนาะผู้ใดบ่อยากเฮ็ดก็มาซื้อเอาก็ได้ใส่บาตรโอ้ยาวสุดเหยียดคนกำลังหลาย
ไม่ชื่อยัง
ขายขนมทอดยังขนมยังโอ้เป็นแต่แซ่บ
เด้อลูกชิ้นแซ่บ
ย่างรถหัว
เออลูกชิ้นแซ่บ
ย่างรถหัวทำไม ข้าวปุ้นก็มีค่ะ บ่แม่นเขาจับไปนะบ่สิเอาไปก็บ่เอาไป เอาไปได้ยังไม่ได้จ่ายเงิน
ขายดี
เก้าห้าพันบ่เขาจ้า คณะผู้กอบตัวนี้เนาะ
โอ้ขายดีขนาดเลยเนาะ
แมนแมนมามาอุดหนุนเลย
เมียจะไปมาขายซอยแย่กัน
เมียก็ยุ่งอยู่เพื่อน
เออดีดีดี
พรเบิ่งว่าพรเสียลงบ่ลงมาบ่สิ
แยกบันขายติ
เออขายดีได้หนหาดเพิ่นเลย หานางเค็มเทาเจีย
ห้องหาพรเนี่ยมันลงมาสิ ขางัวแล้ววะสิ
เออคนหลายคนหลาย หานขายน้ำ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มีเด้อมาเด้อบักนาวซี้นงัวเผาซี้นควายเผา
หานขายเนื้อ
ต้มอันนี้เล่นขายโลจังไดจังใจ ก็มัน